มายินดีกับทุกคนที่ถูกรัฐบาลนะครับอ่ะใครเข้ามาแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับใครเข้ามาแชร์ให้อาจารย์ด้วยฝนตก ฝนตกผมเสียทรงเลยนะครับ อ่ะ มาแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับวันนี้ใครถูกรัฐบาลไทยบ้างวันนี้ อาจารย์ได้เยอะนะครับอาจารย์ได้เยอะนะเพราะว่าเลขฟันตัวเองด้วยนะครับลอตเตอรี่อยู่บ้านไม่รู้ว่ากี่ใบนะครับ อ่ะวันนี้ มาแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับที่ถูกรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ ออมสินนะครับ อาจารย์ได้เยอะนะครับทั้ง ลอตเตอรี่ทั้งข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราจะแก้บนปู่กันนะครับงวดนี้อ่ะเราจะจ้างหนังมาฉายกันนะครับ ไม่ขึ้นคอมเมนต์เลยเป็นกับโทรศัพท์หรือเปล่านี่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ไม่ขึ้นคอมเมนต์นะครับขึ้นแต่ยอดคนดูนะครับอ่ะสวัสดีทุกคนนะครับ สามร้อยคนดูแล้วนะครับแชร์ไปนะครับแชร์ไปให้โลกรู้ไปเลยนะครับว่าเราของจริงนะครับ ทั้ง ออมสินทั้งไทยนะครับงวดนี้ทั้งออมสินทั้งไทยนะครับปกติฮานอยแล้วก็เข้า เกือบ ทุกวันนะครับพลาดเมื่อวานวันเดียวน่าจะพลาดเมื่อวานวันเดียวนะครับเข้ามาหลายงวดติดแล้วไม่ได้นับนะครับที่เข้ามาไม่ได้นับแต่ไปไล่ดูหน้าเพจได้เลยว่า เราปังมากนะ เน็ตช้านะครับพอดีอยู่สารคามนะครับตอนนี้อยู่เสริมไทยสารคาม อยู่ลานจอดรถเสริมไทยนะครับสารคาม มาซื้อพระ โอ้ยคนคอมเมนต์เต็มเลยนะครับดูอีกเครื่องนึงถึงจะเห็นนะครับ ไม่ถูกค่ะเพิ่งเข้ามาตามตามสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะถูกสามสิบบาท เสียขอฮานอยเน้นๆค่ะ รัฐบาลไทยอาจารย์ลงให้เร็วมากนะครับเพราะว่า ไม่อาจารย์ไม่ได้ไลฟ์สดก่อนจะให้นะครับรัฐบาลไทยอาจารย์ลงเลยเพราะว่า ระยะเวลาในการออก นานนะครับออมสินไทยนอยอาจารย์ที่สุดแล้วค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับ ที่มาดูนี้ไม่ใช่อะไรนะครับดูอ่าคอมเมนต์อีกเครื่องนึงเพราะว่าเครื่องที่ไลฟ์สดคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ฝากแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับฝากแชร์ให้อาจารย์ด้วย อาจารย์วันนี้ลาวพัฒนาไหมครับมีลาวนะครับมีลาว ฮานอยยังไม่ได้ลงเลยนะครับหน้าเพจพอดีเพิ่ง เพิ่งอ่าโพสต์ถูกหวยไปนะครับเพิ่งโพสต์เลขเข้าไปออบอลเก่งมากค่ะนะครับอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับใครที่ ใครที่ติดตามอาจารย์ก็ ฝากแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับเป็นสะพานบุญให้อาจารย์ด้วยงวดนี้อาจารย์จะแก้บนปู่นะครับด้วยการจ้างหนังนะครับเพราะว่าอาจารย์บนปู่ไว้นะครับถ้ารัฐบาลไทยเราเข้า อาจารย์จะ จ้างหนังกลางแปลงนะครับมาแก้บนให้ปู่นะครับเพราะว่า พูดแล้วต้องทำนะครับเดี๋ยวปู่จะไม่ให้เราอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวปู่จะไม่ให้เราอีกนะครับ อ่ะ แชร์ไปนะครับ ลาไอ้ฮานอยอาจารย์ยังไม่ได้ลงหน้าเพจเลยนะครับแต่ว่าในกลุ่มลงให้แล้วนะครับ อาจารย์มาบูชาพระนะครับ มาบูชาพระเป็นคนชอบที่ ชอบสะสมพระเครื่องนะครับแล้วก็ ชอบเป็นชีวิตจิตใจนะครับ พระเก่านะครับ อันนี้เขาเรียกพระราชการนะครับพระราชการ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเป็นพระเก่ามาก อ่ะสวัสดีทุกคนนะครับขอหน่อยค่ะไม่ได้ ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะตามน้อยต่อเราค่ะสุดยอดค่ะของแท้นะครับของแท้นะครับเราของจริงนะครับ อาจารย์ให้แค่นี้นะครับสี่หางนะ อาจารย์ให้แค่สี่หางดูรัฐบาลไทย สามหนึ่งสามเจ็ดสามสี่ฟันเม็ดเดียวสามศูนย์นะครับ อืม เสียดายนะครับนี่ถ้าออกมาอย่างนี้นี่เสียดายนะครับเพราะว่าเลขให้น้อยแล้วไปตัดซื้อนะครับ ไปตัดซื้อสามหนึ่งสามเจ็ดอย่างเงี้ยซื้อแต่สามเจ็ดตัวเดียวอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ต้องกลับเลยนะครับนี่สามศูนย์เต็มเต็มนะครับ สามศูนย์เต็มเต็มแทบจะไม่ต้องกลับเลย ดูโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายอาจารย์ให้เมื่อเช้า เกือบแตกสามตัวนะครับ นี่อาจารย์ให้เมื่อเช้านี่เกือบแตกสามตัวนะครับแต่ก็มีคนถูกนะสามตัว สามตัวตรงนะครับเขาแปลงเลขนะครับเขาอ่าเขาแปลงเลขนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นบุญของเขาเป็นดวงของเขานะครับ อ่าเขาได้นี่ทั้งออมสินนะ งวดนี้อาจารย์ออมสินก็เข้า แปดสองเต็มเต็มรูดแปดฟัน นี่แปดสองด้วย ถ้าคน ชอบกลับเลขนะครับนี่แปดสองตัวนี่ แปดแปดนี่ก็ตีเป็นแปดสองนะครับบางคนเขาตีเลขอย่างนี้นะ อ่ะทั้งให้ดูโทรศัพท์ทั้งอยากดูอ่าคอมเมนต์นะครับ เสียดายเครื่องไลฟ์สดดูคอมเมนต์ไม่ได้คนดูสี่ร้อยสามสิบสามคนนะครับ อย่าเข้าห้องแนวทางอาจารย์นะครับไปบูชาวัตถุมงคลนะครับเลขธูปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับเอาไปเสี่ยงโชคได้เลยนะครับ อาจารย์ลงฮานอยยังครับลงแล้วนะครับอาจารย์ลงฮานอยแล้วนะครับ พี่ทัศนีหนูจะไปบูชาน้ำมนต์ใต้ฐานพระกับอบอลค่ะ อ่ามานะครับ เสียดายค่ะ ผมหนัก เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์สามอาจารย์ เออนี่ พี่วินัยนี่ หนักศูนย์สามก็โอ้เป็นหนักศูนย์สามมันตัวกับอาจารย์ให้สามศูนย์ ก็เต็มเต็มเลยลงหน่อยหน่อยค่ะลงแล้วนะครับหน้าเพจบอลลงแล้ว รอหวยลาวหวยลาวเดี๋ยวลงให้นะครับตอนเย็นอ่าช่วงนี้อาจารย์ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับก็ฝากติดตามหน้าเพจนะครับแล้วก็เข้าไปเอาในกลุ่ม ใครที่จะเข้าในกลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพนะครับบูชาวัตถุมงคลเลขธูปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเสื้อ อาจารย์บอลนะครับอ่าศิษย์อบอลวังปู่อนันตนคราชนะครับสามเก้าเก้านะครับจะมีสองสีสีม่วงสีขาวนะครับ แล้วก็ มีจี้นะครับจี้ปู่เวทอาจารย์ไม่ได้พกติดตัวมาสักอย่างเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์ห้อยพระเยอะมาก มีแต่พระนะครับที่คอนี่ อ่าเข้าไปดูใน ในไลน์ที่อาจารย์ปักได้เลยนะครับใครที่จะเข้ากลุ่มนะ รอลาวครับอาจารย์อ่าลาวเดี๋ยวหนึ่งทุ่มตรงอาจารย์จะลงให้นะครับ ลาวหนึ่งทุ่มตรงอาจารย์จะลงให้นะครับ อันนี้ พระอยุธยานะครับดูมีแต่พระเก่าๆนะครับ ตามมาบูชาถึงในห้างนะครับ ขอนอยพิเศษปังๆตัวไหนคะ อาจารย์น่ารักนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ เอาน้ำมาเป่าหน่อยค่ะงวดนี้ตามออนน็อตแง่แง่ เฮ้ยออนน็อตถ้าปังนี้อาจารย์เข้าสามตัวนะครับ อาจารย์น็อตนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับถ้าถ้าเลขแกเข้านี่ สามตัวนะเอาง่ายๆเลยบอลนี่เลขสามตัวแทบจะไม่เข้านะครับกล้าพูดเลยว่าเลขสามตัวบอลแทบจะไม่เข้าฟังดีๆแต่อาจารย์น็อตไม่รู้กี่งวดต่อกี่งวดนะครับ เข้าสามตัวถ้าเข้าสามตัวนี่อาจารย์จะเป็นทำนองแบบว่าเข้าตัวฟันเข้าสองตัวเข้าสามตัวแกจะมาทั้งชุดเลยนะครับ ตาม ถ้าไม่อยากพลาดตามทั้งสองอาจารย์เลยจะไม่ต้องรักพี่เสียดายน้องนะครับตามทั้งสองอาจารย์เลย อาจารย์น่ารักจังค่ะขอบคุณมากนะครับไปแล้ว